ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากพัทยามากรุงเทพแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณพ่อแม่ให้ทุกอย่างยกเว้นเงินและรถยนต์ที่ผมมีทุกคันทุกอย่างที่ผมมีผมไม่เคยขอตังค์พ่อแม่สักบาท
ขึ้นชื่อว่าเป็น Drift King ของเมืองไทยนะครับสำหรับหนุ่มนักแข่งอย่างกี้กี้ ศักดิ์ นานา ที่วันนี้นะครับเราจะมาสะท้อนแนวคิด และก็มุมมองของผู้ชายคนนี้ที่ไม่ได้มีแค่รถแข่งและความเร็วเท่านั้น ผมรับรองนะครับว่าวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของเขาคนนี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆครับ
ชีวิตผมเนี่ยมอเตอร์สปอร์ตเกิดได้จริงๆก็คือตอนที่โดนใช้คำว่าที่บ้านเรียกว่าเนรเทศละกันส่งไปอยู่อังกฤษเนี่ย แล้วก็ไปทำงานตั้งแต่เริ่มต้นก็คือทำงานล้างส้วมล้างจานล้างห้องครัวก็เริ่มจากตรงนั้นมาเรื่อยๆจนตอนหลังไปซ่อมรถเพื่อน แล้วเพื่อนก็ปากต่อปากก็บอกว่าเฮ้ยไอคนนี้ซ่อมรถเป็นก็เลยซ่อมรถมันทั้งมหาวิทยาลัยเลยก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยได้ตังค์ซ่อมรถมากกว่าทำงานล้างส้วมล้างจานเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า เอางานไปซ่อมรถซ่อมรถจนตอนหลังเปิดอู่ทำรถแข่ง จัดทำทีมแข่งจัดอีเวนต์ drift 5 ประเทศในยุโรป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันปีนี้นะครับก็หลักๆก็คือมี2รายการรายการแรกก็คือชิงแชมป์ประเทศเยอรมนีนะครับเขาเรียกรายการ VLN นะครับแข่งทั้งหมด10 สนามที่ประเทศเยอรมันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกรายการหนึ่งคือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหนึ่งในยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกชื่อ Nürburgring 24 Hour ก็คือเป็นรายการแข่ง 24 ชั่วโมงนะครับที่มีนักแข่งระดับท็อปของทั่วโลกมารวมกันนะครับมีรถทั้งหมด 250 คัน รถ 250 คันเนี่ยมีคลาสที่แข่งทั้งหมดหลายคลาสมากอาจจะมีคลาสละ20 คัน 25 คัน 30 คันอะไรเงี้ยก็คือสมมุติว่ารุ่นผมเนี่ยแข่งกันทั้งหมด 24 คัน ซึ่ง รุ่นผมเนี่ยมีคนเตือนมาแล้วว่า ไอ้เขาเรียกว่า Cup 5 ซึ่ง คนทุกคนก็พูดว่ายากแล้วผมก็ตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยมีอะไรง่ายในโลกตั้งแต่เกิดมาอยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดในใจว่า ก็ขอลองดูสักตั้งแล้วกันว่าไอ้ที่เขาบอกว่ายากที่สุดในโลกมันยากแค่ไหนครับ รายการนี้สำหรับนักแข่งอาชีพอย่างผมเนี่ยคือเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละสำหรับคนอย่างผมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าครับ และที่สำคัญ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับที่สำคัญคือ ผมเป็นคนไทย ลูกผมก็ต้องเป็นคนไทยหลานผมก็ต้องเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรปัจจุบันเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงอนาคต ผมไปชนะที่นู่น หรือผมไปแพ้ที่นู่นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าผมชื่อกิ๊กกี้ศักดิ์นานาหรือว่าชื่ออะไรก็ตามไม่มีใครจำได้หรอกเขาจำได้อย่างเดียวว่าคนไทยแม่งชนะว่ะหรือคนไทยแม่งแพ้ว่ะเขาจำได้แค่นั้นเองไม่มีใครจำชื่อสมมุติว่าใครก็ตามไปบอกชื่อฝรั่งผมเชื่อว่าฝรั่งคงไม่เข้าใจนะครับว่าเพราะชื่อคนไทยฝรั่งเขาจะจำยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมต้องการก็คือให้เขารู้ว่าคนไทย ก็ไม่ได้ด้อยกับพวกเขาเพราะฉะนั้นลูกผมหลานผมก็อย่าดูถูกลูกหลานผมละกันนั่นคือเป้าหมายของผมเป้าหมายที่ลึกๆในใจผมนะครับก็เพียงอยากให้ทางทั่วโลกเคารพบ้านเราแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ครับ ครับผมทำหลายอย่างนะครับผม เขียน report ด้านรถยนต์ให้กับ Daily News นะครับแล้วก็ ผมทำห้างสรรพสินค้า ในกรุงเทพนะครับแล้วก็ผมเป็นกรรมาธิการตำรวจนะครับก็คือทำหน้าที่ของตำรวจ ที่อยู่ในรัฐสภาไม่ได้ออกมาบนถนนนะครับแล้วก็ทำหลายอย่างครับตอนนี้ทำเยอะมากทำเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ทำหลายอย่างมากครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากหรอกนะครับ บางทีตอนหลายๆอย่างมันเข้ามาในชีวิตเนี่ย สมมุติว่ามันเข้ามาจนเรารู้สึกว่ามันอึดอัด มันเหนื่อยมันหนักมันเป็นภูเขาเลยมันมาทับเราอยู่เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดเรามองมันในภาพรวม เราจะไม่อยากทำมันเราจะเหนื่อยคือแค่มองว่าโอ้โห นี่งานอัวเหรอวะเนี่ยมันก็หมดแรงแล้วถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือ อย่าคิดแบบนั้น ให้ดูดิว่าอะไรสำคัญที่สุด สมมติว่ามีทั้งหมด20อย่างตอนเนี้ย ปัญหา ที่บ้าน ลูกไม่สบายแม่ป่วย พ่อมีปัญหาดังอย่างนั้นให้บริษัทตอนนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้ลูกน้องเป็นอย่างนั้นเราแค่ balance ว่าอะไรสำคัญที่สุดตอนเนี้ยแล้วเราก็ทำมัน สำคัญรองลงมาทำรองลงมาทำรองมาในที่สุดเดี๋ยวมันก็หมดไปครับ คือคนเราเนี่ยเมื่อไหร่เปิดตาได้หายใจได้ปัญหามันต้องตามมันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้อยู่รวยแค่ไหนอยู่จนแค่ไหนอยู่ก็มีปัญหา ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่เกิดมาแล้วไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะแก้ก็คือแก้ปัญหาที่มันจำเป็นที่สุดและสำคัญที่สุดแล้วก็ไล่ความสำคัญลงมาเรื่อยๆแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกว่าผมกล้าพูด1,000,000%ไม่ได้คนถ่อมตัวเลยนะครับผมเป็นคนที่โง่ครับผมเป็นคนที่ไม่เคยเก่งอะไรเลยผมไม่มีอะไรดีเลย แต่ทุกวันนี้ที่ผมมีทุกอย่างเนี่ยเพราะผมรู้จักให้คนอื่นครับ ผมให้คนที่เขาด้อยกว่าผม บางคนไม่ด้อยกว่าผมผมก็ให้ผมถือว่าผมให้ และผมมีความสุขในการให้ผมไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนและผมทุกวันนี้ที่ผมมีเนี่ย ผมกล้าพูดว่า มันมากมายมหาศาลซึ่งผมกล้าพูดว่าผมได้รับจากคนข้างบนนะครับ ผมกล้าพูดผม รถยนต์ที่ผมมีทุกคันทุกอย่างที่ผมมีผมไม่เคยขอตังค์พ่อแม่สักบาท เพราะผมก็ไม่ใช่คนเก่งผมไม่ได้จบปริญญาเอก5 ใบ แล้วผมมีได้ยังไง ลองไปใช้ดูนะครับถ้าคิดแล้วมีประโยชน์กับตัวเองรู้จักให้คนอื่นให้คนอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นให้เงินก็ได้ให้หมาที่เขานอนอยู่หน้าปากซอยเราไม่สบายพาไปรักษาสิ 2,000 บาทไม่ตายหรอก นะครับให้ซื้อข้าวมันไก่ให้มันกินห่อหนึ่ง คงไม่ทำให้คุณจนหรอกครับจนลงหรอกกว่าเดิมหรอกครับ จริงๆแล้ว topic ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี่เป็น topic แห่งความจริงหมดเลยซึ่งปกติรายการรถยนต์เขาคงไม่คุยกัน หรือว่ามนุษย์ทั่วไปเขาคงไม่คุยกันเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่าผมตรงไปที่จุดที่สำคัญที่สุดไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็สามารถที่จะทำอาชีพตัวเราเอง ในมุมของเราเองไม่จำเป็นต้องไปเป็นนักแข่งรถไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่างกล้อง ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความเก่งในจุดของเราเอง จงใช้จุดนั้นน่ะ ถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรเก่งเนี่ย ผมเชื่อผมนะลองดูนะครับหลับหูหลับตาทำมันไป ไม่ไปสนใจใครจะว่าเรา analyze ว่ามันถูกเราฟังจากคนที่แนะนำคนที่เก่งๆด้านนี้หลายๆด้าน สมมติอยู่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ก็ศึกษาจากนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆของโลกแล้วก็ ทำในทุ่มเทในสิ่งที่เราทำให้มันเหนือมนุษย์คนอื่นที่เขาสามารถทำได้ผมเชื่อว่าหนึ่งคุณถึงดวงดาวแน่นอนนะครับ แล้วก็จริงๆครับเรื่องช่วยเหลือคนอื่นเรื่องทำบุญพูดหลายครั้งมากเชื่อผมเถอะว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนครับ